เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวน มีหลักหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน หลักแสนไม่มี หลักหมื่นมีเท่าไหร่นับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักหมื่นมีห้า หลักหมื่นมีห้าก็เป็นเลขห้า หลักพันมีไหมคะ ไม่มีต้องเขียนแทนด้วย ศูนย์ หลักร้อย หนึ่ง สอง สาม หลักร้อยเป็นสาม หลักสิบเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลักสิบเป็นเจ็ด หลักหน่วยเป็น สาม ก็จะได้ ห้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสาม ต่อไปข้อสอง มีหลักแสนมีอยู่หนึ่งอันนะคะ หลักหลักแสนมีหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่ง หลักหมื่นไม่มีแทนด้วยศูนย์ หลักพันไม่มีแทนด้วยศูนย์ หลักร้อยไม่มีแทนด้วยศูนย์ หลักสิบก็เป็นศูนย์ หลักหน่วยก็เป็นศูนย์ ก็จะได้ หนึ่งแสน ต่อไป สิบสองสิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง ถ้าสิบก็คือมีศูนย์หนึ่งตัว สิบสองสิบก็นำสิบสองแล้วเติมศูนย์หนึ่งตัว คราวนี้สิบสองร้อย ร้อยมีศูนย์กี่ตัวคะ ร้อยก็คือมีศูนย์สองตัวถึงจะเป็นร้อย ดังนั้นสิบสองร้อย เราก็เขียนสิบสองแล้วก็เติมศูนย์อีกสองตัว ก็จะได้หนึ่งพันสองร้อย ต่อไป สองพันหกร้อย ล่ะ เท่ากับกี่ร้อย ถ้าร้อยก็จะมีศูนย์กี่ตัว ร้อยก็คือมีศูนย์อยู่สองตัวดังนั้น สองพันหกร้อย ร้อยเนี่ยไปเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมคะ ศูนย์สองตัวเป็นร้อยแล้วก็เหลือแค่ ยี่สิบหก สองพันหกร้อย ก็เท่ากับ ยี่สิบหกร้อย แล้ว สามหมื่นสี่พัน ล่ะ เท่ากับ กี่พัน พันนี้ต้องมีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สามตัวนี้ไปเป็นพันแล้ว ดังนั้น สามหมื่นสี่พัน ก็เท่ากับกี่พัน สามสิบสี่พัน ต่อไปให้บอกหลักและค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ แปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ถามว่าหนึ่งอยู่ในหลักใด หน่วยสิบร้อย หนึ่งก็อยู่ในหลัก ร้อย หนึ่งอยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย ต่อไป หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบหก หกที่ขีดเส้นใต้อยู่ในหลัก หลักหมื่น หกอยู่ในหลักหมื่นก็มีค่าเท่าไหร่คะ ในหลักหมื่นมีค่า หกหมื่น จากเส้นจำนวนที่กำหนด A B และ C แทนจำนวนใด เราเห็น A อยู่ตรงนี้ จาก A เริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน ไป ห้าหมื่น ก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่งร้อย สี่หมื่นเก้าพัน ก็เพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย A อยู่ตรงเท่าไหร่คะ สี่ร้อย ดังนั้น A ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่หมื่นเก้าพัน กับอีกเท่าไหร่คะ กับ สี่ร้อย แล้ว B ล่ะ B อยู่ตรงไหน B อยู่ตรงนี้ อยู่ระหว่าง ห้าหมื่นหนึ่งพัน กับ ห้าหมื่นสองพัน ต่อไปเพิ่มทีละ หนึ่งร้อย จากตรงนี้เป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมคะ เพิ่มอีก หนึ่งร้อย ก็เป็น ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย B อยู่ตรงนี้ ก็เป็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แล้ว C ล่ะ C อยู่ตรงไหน C อยู่ตรงนี้ อยู่ระหว่าง ห้าหมื่นสองพัน กับ ห้าหมื่นสามพัน เพิ่มไปทีละ หนึ่งร้อย สองพัน นะคะ ห้าหมื่นสองพัน แล้วเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย ก็จะได้เท่าไหร่ ห้าหมื่นสองพัน กับอีกเท่าไหร่นะ เก้าร้อย ต่อไปโจทย์บอกว่ามีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมชลบุรี เอฟ ซี กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่สนามไอโมบายสเตเดียม ได้มีการบันทึกข้อมูลผู้เข้าชมในสนามซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ เป็นจำนวน ห้า หลัก ห้า หลักก็หลักอะไรบ้างคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า หลัก สมมุติว่าเป็น ห้า หลักแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วบอกว่าเป็นจำนวน ห้า หลักโดยมี สอง อยู่ในหลักที่มีค่าประจำหลักมากที่สุด ก็คืออยู่ทางด้านซ้ายสุด ห้า หลักก็คือถึงหลักอะไรนั่นเอง หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น หลักหมื่นเป็นเลข สอง อ่ะ หลักหมื่นเป็นเลขสองนะ แล้วบอกต่ออีกว่าเลขโดดในหลักร้อยมีค่า แปดสิบ สิบ แปดสิบ สิบ ก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบ มีศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัว ดังนั้น แปดสิบ สิบ ก็คือมีค่าเท่ากับ แปดร้อย เลขโดดในหลักร้อยก็จะมีค่าเป็น แปดร้อย ดังนั้น ในหลักร้อยก็ต้องเป็นเลข แปด บอกต่อว่าค่าของเลขโดดในหลักหน่วย น้อยกว่าค่าของเลขโดดในหลักสิบอยู่ สิบสี่ หลักหน่วยน้อยกว่าหลักสิบอยู่ สิบสี่ หลักหน่วย น้อยกว่าหลักสิบอยู่ สิบสี่ ก็หมายความว่าหลักสิบ หลักสิบ ลบ หลักหน่วยเนี่ย มันจะต้องเท่ากับ สิบสี่ อ่ะ หลักสิบลบหลักหน่วยจะต้องเท่ากับ สิบสี่ หลักสิบเป็นเลขอะไรได้บ้าง ถ้าหลักสิบเป็นเลขหนึ่งก็จะมีค่าเป็น ถ้าหลักสิบเป็นเลขหนึ่งก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ เป็นสิบ แล้วสิบ ลบออกไป แล้วจะเหลือสิบสี่ สิบลบอะไรแล้วจะได้สิบสี่มีไหม ไม่มี ไม่มีนะ คราวนี้ อ้าว ถ้าเป็นสิบไม่ได้เป็นเท่าไหร่ดี ถ้าเป็น ถ้าสองอยู่ในหลักสิบก็คือมีค่าเป็น ยี่สิบ ยี่สิบลบจำนวนใดจะได้สิบสี่ ยี่สิบลบด้วย เท่าไหร่ดี ยี่สิบก็ต้องลบด้วย หก แสดงว่าหลักหน่วยจะเป็นเลขหก ถ้าหลักสิบเป็นเลขสอง หลักหน่วยเป็นเลขหก ก็คือยี่สิบลบหกเท่ากับสิบสี่ คราวนี้ ถูกไหม ถ้าหลักสิบเป็นเลขสามล่ะ สามอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบ สามสิบลบเท่าไหร่ถึงจะเหลือสิบสี่ สามสิบต้องลบสิบหก ซึ่งหลักหน่วยเป็นสิบหกไม่ได้ หลักหน่วยมีได้มากสุดคือแค่เก้า ดังนั้นแสดงว่า หลักสิบเป็นเลขสอง แล้วก็หลักหน่วยเป็นเลขหก อ่ะ เป็นเลขสอง หลักหน่วยเป็นเลขหก คราวนี้หลักพันล่ะ บอกว่าค่าของเลขโดดในหลักพัน น้อยกว่าค่าของเลขโดดในหลักหน่วยอยู่หก หลักพัน น้อยกว่าหลักหน่วยอยู่หก หก ลบจำนวนใดจะได้หก หกก็ต้องลบด้วยศูนย์ ดังนั้นหลักพันก็คือเป็นเลข หลักพันก็เป็นเลขศูนย์นั่นเอง ผู้เข้าชมฟุตบอลในสนามมี สองหมื่นแปดร้อยยี่สิบหก คน